สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ The Big Voice Debate 3 สัญญาทำทันทีครับ นี่คือรายการพิเศษทาง VoiceTV 21 จัดพิเศษเพื่อการเลือกตั้งครั้งประวัติศาสตร์ที่จะมีขึ้นในวันที่ 24 มีนาคมที่จะถึงนี้ การเลือกตั้งครั้งสุดท้ายที่ประเทศไทยเรามีจัดขึ้นในปี 2554 ในวันที่ 3 กรกฎาคม จากบัดนั้นจนถึงบัดนี้ผ่านไปแล้วมากกว่า 7 ปีกับอีก 8 เดือน 7 ปีกับอีก 8 เดือน ประเทศไทยของเราได้ผ่านอะไรมาเยอะ ตั้งแต่บัดนั้นจนถึงบัดนี้มีการชุมนุมของมวลมหาประชาชน มีการขัดขวางการเลือกตั้ง มีคำวินิจฉัยจากศาลรัฐธรรมนูญ ที่ชี้ว่ากฤษฎีกากำหนดวันเลือกตั้งนั้นขัดต่อรัฐธรรมนูญ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ประเทศอื่นไม่ค่อยได้เห็น มีการทำรัฐประหาร มีการฉีกรัฐธรรมนูญ มีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมา คว่ำไปรอบหนึ่ง ร่างขึ้นมาอีกฉบับ มีการขยับการเลือกตั้งทั้งหมด 4 ครั้ง มาจนถึงเวลานี้หลังจากที่ฝ่าฟันอุปสรรคมาอย่างมากมาย คนไทยจะได้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งในที่สุด วันนี้เราจะมาฟังวิสัยทัศน์ของตัวแทนพรรคการเมืองทั้งหมด 10 พรรค ร่วมกันเป็นสักขีพยาน 3 สัญญาที่แต่ละพรรคการเมืองจะให้ว่าจะทำอะไรถ้าได้มีโอกาสเข้าไปเป็นส่วนร่วมในการจัดตั้งรัฐบาล นี่คือ The Big Voice Debate 3 สัญญาทำทันที ท่านผู้ชมครับในการจัดรายการในวันนี้นะครับ เราได้ทำการสำรวจความคิดเห็นของประชาชน ผู้ที่ใช้เว็บไซต์ voicetv.co.th นะครับ และผลตามความต้องการของประชาชนนะครับออกมาเป็นดังต่อไปนี้นะครับ ให้ดูกราฟิกกันนะครับ ว่าตกลงแล้วประชาชนต้องการเห็นตัวแทนจากพรรคการเมืองไหนเข้าร่วมเวทีของ VoiceTV The Big Voice Debate นะครับ มาพบกับตัวแทนของพรรคการเมืองซึ่งร่วมเวทีในวันนี้นะครับ และให้เกียรติมาร่วมงาน The Big Voice Debate หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวท format ของรายการในวันนี้ไม่ยากนะฮะประชาชนคนไทยทั้งประเทศจะมีโอกาสในการร่วมเป็นสักขีพยานกัน ว่าถ้าพรรคการเมืองของท่านได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการจัดตั้งรัฐบาลจะทำอะไรให้กับเขาโดยทันที ในชั่วโมงแรกนะครับ เราจะเปิดโอกาสให้ตัวแทนแต่ละพรรคพูดถึงสัญญาเนี่ยนะฮะทั้งหมด 3 สัญญา โดยที่แต่ละท่านจะมีโอกาสใช้เวลาแต่ละสัญญาเนี่ย2 นาที เราจะไปรอบแรกคนละสัญญาก่อนนะครับ เรียงตามลำดับนั้นนะครับพรรคเสรีรวมไทยนะครับพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ครับ
ครับสำหรับสัญญาที่หนึ่งของพรรคเสรีรวมไทยนะครับ ก็คือการจะทำให้พ่อค้าแม่ค้านะครับ มีที่ทำมาหากิน มีรายได้ เพื่อจะเลี้ยงดูตัวเอง เลี้ยงดูครอบครัวนะครับเพื่อผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนที่ดินอะไรต่างๆนะครับ ให้ปลดหนี้สินต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งหนี้ในระบบนอกระบบให้หมดสิ้นไปให้ได้นะครับ ด้วยวิธีการที่ จะเปิดพื้นที่ให้พ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายทำมาหากินโดยอิสระเสรีนะครับแต่ต้องอยู่ในความควบคุมหมายความไม่ได้ด้วยกฎระเบียบนะฮะด้วยความมีความสะอาดมีความระเบียบเรียบร้อยตามสมควรนะครับเพื่อให้เขา มีที่ทำกินได้นอกจากนั้น ในพื้นที่ต่างๆนะที่เราสามารถจะจัดสรรเพิ่มเติมให้กับพ่อค้าแม่ค้าเพื่อทำการ ค้าขายหาอาชีพหารายได้เพิ่มเติมก็คือบริเวณพื้นที่สาธารณะต่างๆเช่น ในถนน บางถนนนะครับที่ในยามค่ำคืน ไม่มีการจราจรนะหนาแน่นอะไรต่างๆเหล่านั้นนะครับเราก็จะเปิดพื้นที่ต่างๆให้เป็นถนนคนเดินให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเข้ามาค้าขายนะกันได้อย่างเต็มที่นะโดยรัฐไม่เก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ นะสุดท้ายก็คือว่า เรามีที่ดินราชพัสดุเป็นจำนวนมากซึ่งเป็นที่ดินของรัฐนะที่ยังว่างเปล่าอยู่นะครับก็จะจัดที่ดินราชพัสดุนะทำตลาด ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเพื่อเพิ่มพื้นที่การค้าขาย ให้มากขึ้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยอึดอัดจากรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยนะครับ มาเป็นระยะ5 ปีเต็มเสร็จแล้วหนี้สินมากมายเต็มที่นะครับผมก็จะเปิดโอกาสให้พ่อค้าแม่ค้าได้มีโอกาสทำมาหากิน ได้อย่างเต็มที่นะครับเพื่อลืมตาอ้าปากนะครับใน 3-5 ปีที่ผ่านมานี้ได้ครับ
ครับขอบคุณท่านเสรีพิศุทธ์นะครับเราเข้าสู่ช่วงที่เป็นสัญญาที่2นะครับไปกันที่ท่าน หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยนะครับพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทครับ
ครับสำหรับสัญญาที่2ของพรรคเสรีรวมไทยก็คือว่าเราจะทำให้บัตรประชาชนนะครับเพียงใบเดียวเนี่ยสามารถรักษาได้ทุกโรคทุกโรงพยาบาลนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็สืบเนื่องมาจากเรามีในความคิดว่าชีวิตมนุษย์เราเนี่ยเป็นทรัพยากรที่มีค่าที่สำคัญที่สุดนะครับแต่เราได้รับการบริการจากรัฐเช่น30 บาทรักษาทุกโรคเลยมันก็ยังมีปัญหาอยู่นะที่ในด้านการบริการต่างๆนั้นพรรคเสรีรวมไทยจึงมีความคิดว่า เราจะต้องจัดการนะดูแลนะชีวิตพี่น้องประชาชนนะครับที่ได้รับบาดเจ็บหรือล้มป่วยอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะให้ได้รับการรักษาที่ดีสุดนะไม่งั้นบางคนเนี่ยนะครับเข้าโรงพยาบาลนะครับถึงกับหมดเนื้อหมดตัวเลยทีเดียวงั้นเราจึงมีแนวความคิดว่าจะดูแลนะครับชีวิตพี่น้องประชาชนในยามเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยให้ดีที่สุดเท่าที่จะกระทำได้นะครับภายใต้เงื่อนไขที่ว่าจะต้องมีโรงพยาบาลที่ดีที่สุดนะครับ มีแพทย์ที่มีฝีมือนะครับมีพยาบาลที่มีจิตใจที่จะดูแลพี่น้องประชาชนนะครับจะต้องมีเครื่องมือแพทย์ที่ทันสมัยและก็มีการบริการให้พี่น้องประชาชนดีที่สุดนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งเกี่ยวกับเรื่องงบประมาณนะครับแต่พรรคเสรีรวมไทยเนี่ยสามารถทำได้ถ้าลองคิดดูเลยครับรัฐบาลปัจจุบันนี้พอใกล้เลือกตั้งนำเงินแสนกว่าล้านนะครับไปแจกจ่ายซื้อเสียงล่วงหน้านะครับ นะให้ไปซื้อซิมนะครับค่าน้ำค่าไฟค่าสัตว์มันสูญไปโดยไม่ได้ประโยชน์ทั้งสิ้นนะครับถ้าเราเอางบส่วนนี้นะจากงบกลางนะครับแสนกว่าล้านนะครับลงมาให้หน่วยงานที่รับผิดชอบในการดูแลพี่น้องประชาชนที่เจ็บป่วยต่างๆเหล่านี้นะครับเราก็จะสามารถนะครับดูแลชีวิตพี่น้องประชาชนนะครับให้มีคุณภาพได้โดยไม่มีความจำเป็นที่ต้องไปเอาเงินนะครับไปซื้อ ทรัพย์สินต่างๆนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านเสรีพิศุทธ์นะครับเราเข้าสู่ช่วงสัญญาที่3นะครับ ตามลำดับนะครับเช่นเคยนะครับไปกันที่ท่านเสรีพิศุทธ์นะครับพรรคเสรีรวมไทยครับ
สัญญาที่3นะครับ คือการให้เรียนฟรีจนจบปริญญาตรีนะครับ และก็ยกหนี้กยศ ยกหนี้นะครับไม่ใช่พักหนี้นะครับ ครับพรรคเสรีรวมไทยเห็นว่ามนุษย์เนี่ยเป็นทรัพยากรที่สำคัญที่สุดนะครับจึงมีความจำเป็นที่จะต้องพัฒนาเด็กเยาวชนคนในชาติเนี่ยให้เป็นผู้ที่มีความรู้นะครับมีความพร้อม ทั้งในด้านร่างกายความคิด และจิตใจ เพื่อเป็นอนาคต ที่ดีของประเทศชาติต่อไปนะครับ นะจึงจำเป็นที่ต้องใช้งบประมาณนะครับ ในการนี้เป็นจำนวนมากพอสมควร แต่อย่างไรก็ตามนะพรรคเสรีรวมไทยคิดว่าถ้าเราไม่นำงบประมาณไปใช้ในสิ่งที่ไม่จำเป็นนะครับอย่างที่เราเห็นหรือทราบกันอยู่นะครับ เราก็จะจัดสรรงบประมาณต่างๆนะมาเพื่อประโยชน์ในการนี้ได้อย่างเต็มที่นะครับเพราะฉะนั้น เราจะทำ ด้วยการแก้ไขกฎหมายนะครับที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาทุกฉบับนะครับเพื่อให้เด็กและเยาวชนได้เรียนฟรีจนกระทั่งจบปริญญาตรีนะครับซึ่งในความคิดนะครับเราต้องการที่ให้การศึกษาถึงระดับปริญญาเอกด้วยซ้ำไปนะครับแต่ในการนี้ก็จำเป็นที่จะต้องดูเรื่องงบประมาณให้สอดคล้องซะก่อนถ้าทำได้เราจะทำให้ถึงจบปริญญาเอกนะครับ นอกจากนั้นเรื่องการยกหนี้กองทุนเพื่อการศึกษานะครับหรือที่เรียกว่ากยศนะครับ เด็กนักเรียนในอดีตนะได้ไปกู้ยืมเงินกยศมานะครับแต่ได้เรียนจบ ไม่มีงานทำไม่มีอาชีพไม่มีรายได้ก็ถูกฟ้องรวมทั้งผู้ค้ำประกันด้วยนะครับซึ่งเมื่อพรรคเสรีรวมไทยมีแนวความคิดว่าจะให้เรียนฟรีจนจบปริญญาตรีแล้วเราก็เห็นว่าเด็กที่กู้กยศมาเนี่ยครับก็ไม่ได้ใช้เรื่องอื่นใช้ในเรื่องการศึกษาอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเราก็เห็นว่าเราสามารถที่จะออกกฎหมายเพื่อยกหนี้กยศนี้ให้แก่เด็กนักเรียนเหล่านี้ได้ครับ
ครับขอบคุณครับท่านเสรีพิศุทธ์นะครับกลับมาสู่ The Big Voice Debate นะครับ3สัญญาทำทันทีนะตอนนี้เราจะมาประกบคู่ประชันวิสัยทัศน์กัน ผู้ที่เข้าไปเว็บไซต์ VoiceTV เนี่ยบอกว่า เขาอยากเห็นเพื่อไทยชนกับประชาธิปัตย์อยากเห็นอนาคตใหม่ชนกับ ประชาชนปฏิรูปอยากเห็นทสชชนกับภูมิใจไทย นะอยากเห็น เพื่อชาติชนกับเสรีรวมไทยและอยากเห็นผมจะเรียนเชิญแต่ละท่านมาอยู่ข้างหน้าตรงโพเดียมคู่ที่4นะครับเรียนเชิญจากพรรคเพื่อชาตินะครับและจากพรรคเสรีรวมไทยนะครับพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทครับทั้งสองท่านครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่านี่จะเป็นการดีเบตระหว่างสองท่านหรือจะเป็นการ ดีเบตไปถึงคนอื่นแต่ว่าผมจะถาม นะฮะผม ครับท่านเสรีพิศุทธ์ฮะ แนวคิดในการสกัดไม่ให้สว250คนทำหน้าที่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่คาดหวัง ที่จะทวงสปิริตตรงนี้ได้จากพลเอกประยุทธ์หรือไม่
ผมไม่ยากครับสำหรับคนคนนี้นะครับ ก็เห็นอยู่แล้วตั้งแต่ต้นจนจบเป็นยังไงครับ นะครับทุกวันนี้ก็เอารัดเอาเปรียบพวกเราตลอดเวลานะ ผมกับทุกท่านที่มาอยู่หน้าที่นี้นะ หรือคุณปลื้มเนี่ยพิธีกร นะก็ ต้องมาแสดงวิสัยทัศน์เพื่อให้พี่น้องประชาชนนะได้เข้าใจว่า หัวหน้าพรรคแต่ละพรรคหรือแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแต่ละพรรคเนี่ยมีวิสัยทัศน์นะครับในการแก้ไขปัญหาประเทศชาติยังไงแต่ปรากฏว่ามีคนคนหนึ่งทำตัวเป็นเทวดา นะครับไม่มาหรอก วิสัยทัศน์เหรอไร้สาระ นะครับ นะ <laughs> ไม่จำเป็นต้องมาแล้วก็ไม่มาอ้าวไม่มาแล้ว รับเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีก็ไม่ นะครับแต่ขณะที่ไม่มาก็กลับไปหาเสียงเนี่ยนะครับตะเวนอยู่ทุกภาคอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันเป็น ทำตัวเหมือนเทวดาเอ๊ะ ผมอยากจะถามพี่น้องประชาชนจะเอาแล้วไอ้เทวดาเนี่ยนะเขาก็เอาคนธรรมดาเนี่ยนะครับมาเป็นนายกเขาไม่เอาเทวดาหรอกนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้ายังทำตัวเป็นเทวดาเนี่ยไปซะดีกว่านะครับอย่ามาอยู่เวทีนี้เลย
ถ้าถามจริงถ้าท่านเสรีพิศุทธ์ได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
นะครับ ของแถมของแถม ของแถม
แต่ถ้าท่านได้เป็นจริงๆคือถ้าไม่ได้เอาแบบจินตนาการแบบ
ฮะ ครับ
ขายฝันนะ
ครับ
คือสมมุติว่าฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ย รวมพลังกันตั้งรัฐบาลได้จริงๆแล้วท่านได้เป็นเนี่ย
นะ ครับ
ท่านจะทำอะไรคือท่านจะทำในสิ่งที่ท่านพูดหรือเปล่าแก้พรบจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมเยอะแยะมากมายหลายเรื่องเนี่ย
โอ้คุณปื้มนี่มองในฝ่ายประชาธิปไตยเขามองอย่างนี้แล้วว่าถ้าจัดรัฐบาลผมไม่ได้เป็นนายกก็ไม่ให้เป็นผมเป็นรัฐมนตรีกลาโหมอยู่แล้วนะครับ นะปรากฏตามรายทั่วไปเลยนะครับในสื่อต่างๆต่างเสรีพิศุทธ์เนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ประการแรกที่จะนะปฏิรูป แก้หยุดเผด็จการปฏิรูปทหารได้เนี่ยนะ ก็คือจะต้องแก้ บริหารราชการกระทรวงกลาโหม
ฮะ
ให้เสร็จสิ้นก่อนมันมีประเด็นอะไรต่างๆนะผมคงจะไม่ลงรายละเอียดนะครับแต่ต้องแก้
ครับครับ แต่แก้จริงนะนี่เป็นคำสัญญา
นะ แน่นอนฮะ
ฮะ
ถ้าไม่แก้มันทำไม่ได้ดิ
โอเค
ทำต่อไปไม่ได้ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเมื่อแก้แล้วเนี่ยก็ต้องมีกระบวนการวิธีการต่างๆที่จะแก้ ลดบทบาทของกองทัพลงนะครับตอนนี้มันใหญ่โตเฟอะฟะเหลือเกินไม่ยอมทำหน้าที่ของตัวเองเลยถามว่าทหารมีหน้าที่อะไรป้องกันประเทศมันทำอะไรกันอยู่เนี่ยป้องกันประเทศไอ้จุนจุนจันจ้าอยู่ทุกวันเนี่ยมันทำอะไรไม่ใช่หน้าที่ของตัวเองเลย
อืม ฮะ
นะครับ นะ
ครับครับเพราะฉะนั้นหัน
พอหน้าที่ตัวเองไม่รู้จักทำ
ยังหันงบ
ไอ้บ่อนช่องตะกูน่ะทำไมไม่ทำใครเก็บบ่อนน่ะนะครับบ่อนช่องตะกูเนี่ยมันเป็นอยู่ในพื้นที่อ้างสิทธิ์ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ก็ไม่ใช่ของไทยไม่ใช่ของเขมร นะแล้วปล่อยให้เขมรมาสร้างบ่อนอยู่ นะครับถ้าสมมุติในบ้านเราเนี่ยทำมาหากินไม่ต้องเสียภาษีถูกไหมครับหรือจะตั้งบ่อนได้ก็ต้องเสียภาษีให้รัฐแล้วถ้าไปตั้งในบ่อนในพื้นที่อ้างสิทธิ์ใครเป็นเก็บภาษี นะครับ ผู้ที่เกี่ยวข้องใช่ไหมฮะเก็บภาษีตรงนั้นน่ะแล้วเงียบเลยนะครับ
ครับ ท่านเสรีพิศุทธ์ฮะผมหลายคนก็เป็นแฟนคลับ YouTube ของท่านเสรีพิศุทธ์มาโดยตลอดโดยเฉพาะในยุคที่พลเอกประยุทธ์เป็นนายกเนี่ย คือถ้าคนถามหาความผาสุกในบ้านเมืองเนี่ยต้องการให้มีความ ให้อุณหภูมิการเมืองมันเย็นลงเนี่ย ถ้าท่านอยู่ในรัฐบาลเนี่ย ประชาชนจะได้สิ่งนั้นไหมฮะเพราะว่ามันจะกลายเป็นว่าเป็นการเอาคืนแล้วก็เล่นงาน รัฐบาลนี้เช็คบิลอะไรอย่างนั้นหรือเปล่าหรือไม่ใช่
นะครับนโยบาย ของผม6หยุดนะฮะ
ครับ
อยู่ที่6คือหยุดแยกเสื้อสีสร้าง สังคมสันติสุขก้าวสู่อนาคต นะครับการหยุดแยกเสื้อสีของผมเนี่ยก็คือการปลองดองซึ่งกันและกันนะครับไม่แบ่งพรรคไม่แบ่งพวกไม่แบ่งรุ่นไม่แบ่งเหล่าไม่แบ่งสีสถาบันอะไรต่างๆนะครับจะแบ่งเฉพาะ คนดีกับคนไม่ดีเท่านั้นถูกไหม ถ้าเรายังออมชอมกับคนไม่ดีแล้วบ้านเมืองจะไปรอดได้ไง
อืม
ใช่ไหมหรือแม้กระทั่งพรรคการเมืองเนี่ยนะครับบางพรรคนะครับผมไม่ขอเอ่ยชื่อ นะครับบอกว่าโอ้ถ้าเลือกตั้งเสร็จนะ เราก็โอเคเพื่อความ ปรองดองนะเพื่อความสงบเรียบร้อยความหลังเก่าอย่าไปคิดเลยนะครับก็ไปกันได้นะครับจะอยู่ฝ่ายไหนก็ได้ที่ผมมองดูว่าเอ๊ะคิดผิดหรือคิดถูกเนี่ยนะครับ มันกฎหมายมันมีใช่ไหมใครทำผิดก็ต้องได้รับโทษใครไม่ทำไม่ผิดก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งต่างๆที่ผ่านมาทั้งหมดเหล่านี้นะฮะมันก็ต้องมาดูว่าใครทำผิดหรือทำถูกนะครับยกตัวอย่างอย่างสมมุติว่า ปัจจุบันเนี่ยกว่าผมจะมายืนตรงนี้ได้นะฮะ รับสมัครกกตไปแล้วก็ตรวจสอบคุณบัตรผมยิบเลย นะไม่ผิดก็ถึงรับรองหรือแม้แต่ลูกพรรคผม350เขตนะครับกับปฏิริษีอีก100คนเขาตรวจสอบหมดคุณสมบัติปรากฏว่า ลูกพรรคผมคุณสมบัติขาดไป4คนกกตไม่รับรอง4คนใช่ไหมฮะแต่ตอนนี้สู้กลับคืนมาได้2คนแล้วนะครับก็เหลืออีก2คนรอส่วน ปฏิริษี นะกกตไม่รับรอง2คนนะครับ นะสู้กลับมาได้1คนนะครับ แต่ปรากฏว่าตอนนี้มีคนไปร้องเรียนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับว่าเป็นข้าราชการเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าคสช.แต่งแบบเท่เลยรับเงินเดือนของรัฐรับเงินค่าตอบแทนเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่สามารถที่จะมาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีได้ถามว่ากกต.คุณทำอะไรอยู่คุณทำไมไม่ตรวจสอบให้เสร็จก่อนล่ะ
งั้นองค์กรอิสระต้องทำงาน
ใช่ไหม ต้องตรวจสอบให้เสร็จก่อนที่จะมีการเลือกตั้งไม่ใช่ปล่อยให้มีการเลือกตั้งแล้วบอกไม่ตรวจสอบแล้วอย่างงู้นอย่างนี้ผมถามว่ามันถูกต้องมันเป็นธรรมหรือถ้าไม่เป็นธรรมแล้วคุณจะยอมเหรอ
ครับ ครับครับ
แต่คุณปื้มเหมือนกันถ้ามีอะไรกับผมใช่ไหมไม่เป็นธรรมคุณก็ไม่ยอมเนี่ยอย่างถูกไว้ถูกปิดคุณยังไม่ยอมเลยถูกไหม
ครับ ครับใช่ครับขอบคุณครับทั้งสองท่านนะครับขอเสียงปรบมือดังๆครับคุณจตุพรกับคุณเสรีพิศุทธ์นะฮะ
ครับขอบคุณครับ
นะครับ นักสู้ฝ่ายประชาธิปไตยทั้งสองท่านนะครับ3 ชั่วโมงนะครับที่เราจัดรายการนี้มานะครับ Big Voice Debate นะครับเราได้ฟังวิสัยทัศน์ และคำมั่นสัญญาจากตัวแทนพรรคการเมืองทั้งหมด10พรรคนะครับที่มาร่วมกันในวันนี้ท่านผู้ชมได้ร่วมเป็นสักขีพยาน ฟังนะครับ คิดไตร่ตรองกันแล้วก็ตัดสินใจในการเลือกตั้ง 24 มีนาคมที่จะถึงนี้นะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ ทั้ง10ท่านนะครับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับ ซึ่งเป็นการดีเบตครั้งประวัติศาสตร์นะครับครั้งแรกที่ทั้ง10พรรคการเมือง ได้ให้คำมั่นสัญญากับประชาชนนะครับ และนี่คือรายการ The Big Voice Debate นะครับ3สัญญาทำทันทีรอกันมานานนะครับ7 ปี 8 เดือนนะฮะเดี๋ยวจะได้ใช้สิทธิ์การเลือกตั้งกันแล้ววันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ